สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราอยู่กันที่ร้าน JSPRO นะคะ อยู่กับถาอีกแล้วและอยู่กับรุ่นนี้เลยค่ะ New Toyota Fortuner ค่ะ วันนี้เข้ามาติดตั้งนะคะ มีในส่วนของระบบฝาท้ายไฟฟ้าพร้อมเซ็นเซอร์เท้าเตะค่ะ แล้วก็ยังเพิ่มเป็นในส่วนของตัวยางลดเสียงแบบสอดนะคะ แล้วก็กล่องพับกระจกแบบออโต้นะคะ เดี๋ยวพาไปชมผลงานการติดตั้งของเรากัน เดี๋ยวมาเริ่มกันที่ตัวพับกระจกออโต้ก่อนนะคะเดี๋ยวถาจะให้ดูนะคะ นี่เดี๋ยวลองปลดล็อกรถให้ดู นี่นะคะ กระจกก็จะพับไปแบบนี้เลยอ่ะเดี๋ยวลองปลดล็อกนะคะ นี่ค่ะกระจกก็จะกางออกแบบนี้เลยนะคะ สะดวกสบายยิ่งขึ้นแน่นอน เดี๋ยวไปดูในส่วนของตัวยางลดเสียงกันต่อเลยนะคะ ติดตั้งเรียบร้อยแล้ว เราจะสอดเข้าไปที่ขอบยางประตูเดิมแบบนี้ค่ะ เต็มๆทั้งสี่บานประตูเลย จะช่วยกันเสียงลมเสียงกระพือนะคะ ลดกลิ่นรบกวนค่ะ แล้วก็ช่วยยืดอายุการใช้งานของตัวขอบยางด้วยนะคะ นี่ไม่ให้บี้ให้แบนแบบนี้นะคะนี่ต่อไปเดี๋ยวไปดูระบบของฝาท้ายไฟฟ้ากันค่ะ ฟังก์ชันแรกค่ะ ลูกค้าสามารถสั่งเปิดปิดได้เลยนะคะ จากตำแหน่งด้านหน้าคนขับนะคะ นี่ตำแหน่งสวิตช์จะอยู่ตรงนี้เลยค่ะ สายไฟนะคะเราเก็บเรียบร้อยสวยงามเลยค่ะ ติดตั้งโดยทีมช่างมืออาชีพของเราเลยนะคะ รับรองว่าได้งานเนียบๆเรียบร้อยแบบนี้เลยค่ะ ส่วนที่ด้านหลังค่ะสั่งปิดได้จากตำแหน่งสวิตช์ด้านหลังตัวนี้ได้เลย เรายังมีในส่วนของ safety ความปลอดภัยนะนี่เป็นตัวระบบกันหนีบค่ะฝาท้ายก็จะเด้งกลับขึ้นมาแบบนี้เลยใช้งานปลอดภัยหายห่วงแน่นอนนะคะเดี๋ยวปิดให้ดูอีกครั้ง ของเราจะใช้เป็นระบบกรดูดนะคะ ลงมานิ่มๆแบบนี้เลยค่ะ ส่วนที่เปิดเดิมนะคะที่ด้านหลังค่ะ แค่กดนะคะ แล้วก็ปล่อยมือแบบนี้ได้เลย ไม่ต้องออกแรงยกนะคะ หรือว่าดันขึ้นให้หนักมือแล้วค่ะ ต่อไปจะเป็นในส่วนของตัวรีโมทนะคะ ก็ใช้งานจากรีโมทเดิมของลูกค้าได้เลยค่ะ อันนี้ก็ไม่มีการตัดต่อหรือว่าดัดแปลงใดๆเช่นกันนะคะใช้วิธีกดไปที่ปุ่มคลายล็อกค่ะสามครั้งเท่านั้นเองสั่งได้ทั้งเปิดทั้งปิดเช่นกัน ไปไม่ได้เลยค่ะ เป็นในส่วนตัว kick sensor หรือว่าระบบเซ็นเซอร์เท้าเตะนะคะตำแหน่งจะอยู่ฝั่งนี้เลย นี่เซ็นเซอร์จับไวมากๆเลยค่ะ สั่งได้ทั้งเตะเปิดเตะปิดเช่นกันนะคะ หากท่านใดนะคะที่ใช้รถ New Toyota Fortuner ค่ะ สนใจติดตั้งในส่วนของระบบฝาท้ายไฟฟ้าพร้อมเซ็นเซอร์เท้าเตะแบบนี้นะคะ หรือว่าสินค้าอื่นๆอีกมากมายเลย สามารถติดต่อสอบถามเข้ามาได้เลยค่ะที่ร้าน JSPRO นะคะ ยินดีให้บริการทุกท่านเลย วันนี้ฐานต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ ขอบคุณค่ะ